สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำบุญโลงศพที่มูลนิธิร่วมกตัญญูในวัดหัวลำโพงกันนะคะ ติดตามมาเลยค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเขียนใบสีชมพูอันนี้ก่อนนะคะ ว่าเราชื่ออะไรที่จะเป็นคนบริจาคนะคะ แล้วก็นำไปให้ที่เคาน์เตอร์พร้อมกับจำนวนเงินที่เราต้องการบริจาคค่ะ จะเขียนกี่ใบก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้ใบเสร็จพร้อมใบสีชมพูมาค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปติดที่บอร์ดค่ะ จะมีบอร์ดไว้ให้นะคะ สำหรับติดใบสีชมพูวันนี้นะคะ ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินกลับมาที่ศาลเจ้าค่ะ ที่ศาลเจ้านี้นะคะ คุณก็สามารถทำบุญอย่างอื่นได้ด้วย เช่น จุดเทียน ถวายน้ำมัน ถวายดอกไม้ เครื่องเส้นต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีคน เอ่อ เรียกว่าบริการงานขายสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่หน้าศาลเจ้านะคะ แล้วก็ที่ตั้งใจมาตรงนี้ก็คือหน้าตรงหน้าที่จุดธูปไหว้เจ้าเนี่ยมันจะมีจุดที่เรียกว่าที่เผากระถางเผากระดาษอยู่นะคะ คุณก็สามารถเผาได้เลย